แพรวพราวแสงทอง เตรียมทัวร์คอนเสิร์ตยุโรปค่ะพี่น้อง ทีมผู้จัดเผยว่าสิมีกลุ่มปิดให้พี่น้องทางบ้านนะคะ ได้ชมได้เชียร์กันเหมือนกันค่ะ พี่น้องถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จของหมอลำสาวแพรวพราวแสงทองเนาะ ถึงแม้เธอจะมีข่าวคราวกระแสดราม่าหนาหูมากมายแค่ขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ FC แฟนคลับก็ยังคงเหนียวแน่น และยังคงสนับสนุนแพรวพราวมาตลอด อย่างเช่นครั้งนี้ก็เหมือนกันพี่น้อง พี่น้องแฟนคลับอยู่ทางยุโรป เพิ่นอยากเบิ่งแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ งานนี้นะคะ ทีมงานผู้จัดผู้จ้างนะคะ ก็ไม่ให้เสียโอกาส จัดทำกิจกรรมแฟนมีตติ้งของแพรวพราวไปทัวร์ยุโรปในรอบนี้ แถมยังมีกลุ่มปิดรอบมีตติ้งให้ FC แฟนคลับได้ฟังได้เบิ่งได้สนุกได้ม่วนซื่นไปกับแพรวพราวนะคะ ได้เห็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของหมอลำสาวที่ชื่อว่าแพรวพราวแสงทอง ที่เฮาฮู้จักมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่น่ะพี่น้อง คือชื่อนี้เนี่ย สาวบัวแบยอมรับเลยว่ากะรู้จักมาตั้งแต่ที่บัวแบเนี่ยยังเด็กน้อยอยู่ ก็รู้จักพี่แพรวพราวเพิ่นมาตลอดว่าเพิ่นเป็นหมอลำซิ่งเนาะ รู้จักตั้งแต่เพิ่นเป็นวงน้อยๆ พี่น้อง แล้วก็เพิ่นเดินสายรับงานจากจังหวัดนั่นจังหวัดนี่เนาะ ก็เห็นเพิ่นลำบากมาหลาย แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเพิ่นเนี่ยประสบความสำเร็จมาอย่างมากเหมือนกัน แพรวพราวแสงทอง เตรียมออนทัวร์ยุโรป ทีมผู้จัดเผย มีกลุ่มปิดให้ติดตามแบบใกล้ชิด พร้อมเซอร์ไพรส์ตลอดทริป บ่แม่นงานนี้พระเอกบ่พี่น้อง สิไปเซอร์ไพรส์กับนางเอกเนาะ ก็คือได้ข่าวแว่วๆ มาว่า ได้ข่าวแว่วๆ เด้พี่น้องว่าแม่ยกเนี่ยละ แม่ยกแม่ๆ FC เนี่ยละ สิเปตั๋วเครื่องบินไปกลับยุโรปให้กับซัน เพื่อไปดูแลแพรวพราวในระหว่างที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตยุโรปค่ะพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของหมอลำชื่อดังแพรวพราวแสงทอง ที่ล่าสุดทีมผู้จัดออกมายืนยันว่า เจ้าโตเตรียมบินลัดฟ้าไปทำการแสดงออนทัวร์ในหลายประเทศแถบยุโรปภายในปีนี้ โดยจุดเด่นของทริปครั้งนี้คือ ทีมงานได้จัดทำกลุ่มปิดสำหรับแฟนคลับที่ต้องการติดตามเบื้องหลังการเดินทาง การแสดง กิจกรรมพิเศษต่างๆ แบบใกล้ชิด พร้อมเผยว่ามีเซอร์ไพรส์ให้รอติดตามตลอดเส้นทาง ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดในตอนนี้ ทีมงานยังฝากถึง FC แฟนคลับ ให้ร่วมส่งกำลังใจและสนับสนุนศิลปินไทย ในการเผยแผ่วัฒนธรรม ผ่านการแสดงหมอลำสู่สายตาชาวต่างชาติ พร้อมย้ำว่าทัวร์ครั้งนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่น้อง ก็คือ FC แฟนคลับนะคะ เตรียมรอได้เลย ผู้จัดผู้จ้างเนี่ยเพิ่นเผยออกมาแล้วว่าแพรวพราวเนี่ยมีแผนจะไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรป และบอกอีกว่า มีเซอร์ไพรส์ให้กับ FC แฟนคลับได้รอชมรอเชียร์กัน ว่าตลอดทริปการเดินทางไปทัวร์ยุโรปเนี่ย แพรวพราวสิมีเซอร์ไพรส์อีหยังออกมาให้ FC เบิ่ง แต่คิดว่าเนี่ยต้องมีเซอร์ไพรส์ให้กับ FC เนี่ยได้ตื่นเต้น ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจแน่นอน และอยากให้ทุกคนเนี่ยเผยแพร่หรือแชร์ออกไป แชร์คลิปนี้ แชร์ข่าวนี้ออกไป เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้สนับสนุนในโตของแพรวพราว เพื่อไปเผยแผ่วัฒนธรรมของเมืองไทย วัฒนธรรมภาคพื้นอีสานของเฮาบ่ หมอลำซิ่งเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมทางอีสาน วัฒนธรรมหนึ่งเนาะ เป็นศิลปะการแสดงของประเทศไทย เพื่อให้แพรวพราวเนี่ยได้ไปแสดงให้กับชาวต่างชาติได้รู้ได้เห็นได้เบิ่งว่าบ้านเฮาเนี่ยมันมีอีหยังที่มากกว่านั้น ประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้น ที่ให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้ดูได้ติดตามได้ชมได้เชียร์ได้สนุกสนานไปกับม่วนซื่นไปกับพวกเขาเหมือนกัน และก็ FC เนี่ยรอเลยพี่น้อง สำหรับ FC แฟนคลับของแพรวพราวกับซันเนี่ย รอเลยว่าทริปเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน และจะมีอะไรพิเศษพิเศษในกลุ่มปิด ให้ FC รอถ้าเข้ากลุ่มปิด ซื้อบัตรซื้อตั๋วตบเท้าเข้ามารอได้เลย ผู้ใดอันแม่ๆอยากเบิ่งเซอร์ไพรส์ แม่ๆก็เตรียมตัวเข้ากลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนบอกว่าอยากให้แพรวพราวเนี่ยปังกว่าเดิม สู้ๆ จัดเต็ม หลายคนก็เป็นกำลังใจและก็รอชมผลงานของแพรวพราวแสงทอง ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็บอกว่าสนับสนุนทุกผลงานทุกความสำเร็จของแพรวพราว ไม่ว่าจะทำอะไรก็พร้อมที่จะซัพพอร์ต จะสนับสนุนเนาะ ก็มีอันศิลปินทุกคนทุกท่านพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นแพรวพราว บ่ว่าจะเป็นน้องซัน หรือใครก็แล้วแต่ ศิลปินที่อยู่ในวงการที่เป็นนักร้องหรือใครก็ตาม ล้วนก็มีแฟนคลับ มีฐานแฟนคลับเป็นของตัวเองทั้งนั้น แพรวพราวก็มีฐานแฟนคลับเป็นของแพรวพราว ซันวงศธรก็มีแฟนคลับเป็นฐานแฟนคลับของซันวงศธร หลายคนเมื่อแฟนคลับของสองแฟนคลับมารวมกัน แฟนคลับของซันกับแพรวมารวมกัน ก็สิเฮ็ดให้กลุ่มบ้านด้อม SP เนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น เป็นกลุ่มที่เหนียวแน่นขึ้น เป็นกลุ่มที่เป็นพลังใจให้กับศิลปิน เป็นกลุ่มที่สร้างสรรค์ผลงาน ที่ให้ศิลปินเนี่ยมีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งว่า อ่ะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังให้ FC เบิ่ง มื้อนี้เฮาสิมีเซอร์ไพรส์หยังให้ FC เบิ่งจั่งซี้นะพี่น้อง แต่สาวบัวแบนะคะ ตามที่ได้ติดตามซันแพรวมาเนี่ยนะ เพิ่นก็มีเซอร์ไพรส์ออกมาให้ FC แฟนคลับเนี่ยได้เบิ่งกันตลอดตลอดนะคะ และทัวร์ยุโรปครั้งนี้เนี่ยได้ยินข่าวมาว่าแม่แม่ FC เนี่ยพร้อมเปย์ตั๋วเครื่องบินให้กับพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อติดตามแพรวพราวเนี่ยไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่ยุโรป เป็นตั๋วไปกลับ โดยที่ให้ซันเนี่ยไปได้เลย บ่ต้องจ่ายจักบาทพี่น้อง เดี๋ยว FC แฟนคลับเนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนเอง เพราะอยากให้พระเอกเนี่ยตามไปดูแลนางเอก เพราะว่าไปต่างบ้านต่างเมืองเนาะพี่น้องเนาะ อันบ่รู้ว่าเพิ่นสิวัฒนธรรมคือบ้านเฮาบ่ ใช้ชีวิตเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ FC เพิ่นก็เลยคิดว่าเป็นห่วงแพรวพราว อยากให้ซันเนี่ยไปดูแล ไปเป็นเพื่อนจั่งซี้นะพี่น้อง ก็บ่ต้องคิดหยังไกลเนาะ เพราะว่าสถานะตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบดี แพรวพราวกับซันเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาประกาศว่าสถานะเนี่ย ตอนนี้คบกันไหมหรือเป็นอีหยังกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่นก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันพี่น้อง เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันที่จะทำงานร่วมกันพี่น้อง เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นกัลยาณมิตรที่สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ FC แฟนคลับเนี่ยได้เบิ่งได้ชมนะคะ รอติดตามได้เลยสำหรับ FC ซันแพรว SP Story เนาะพี่น้องเนาะ และเมื่อวานก็เห็นแพรวพราวออกมาบอกว่า EP SP Story EP ต่อไปเนี่ยจะเป็น EP ที่แพรวสัมภาษณ์ซัน หลายๆ คนถ้าอยากรู้คำถามอะไร อยากถามอีหยังกับโตซันเนี่ย พระเอกซันเนี่ย ก็สามารถส่งคำถามมาให้แพรวพราวได้ แพรวพราวก็จะเป็นคนสัมภาษณ์ซัน แล้วก็ถามในคำถามที่ FC แต่ละคนเนี่ย แต่ FC หลายๆ ท่านอ่ะอยากรู้ว่าอ่ะซันเจอแพรวได้ที่ไหนจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ค่ะว่าพระเอกซันเนี่ยไปพ้อนางเอกแพรวพราวอยู่ไส คือได้มาร่วมงานกัน คือได้มาเป็นมิตรที่ดีต่อกัน คือได้มาร่วมทำธุรกิจนำกันจั่งซี้นะพี่น้อง ก็คือเป็นรายการอีกรายการหนึ่ง เป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่แพรวพราวกับซันเนี่ยร่วมสร้างขึ้น เพื่อผลิตผลงานออกมาสู่สายตา FC แฟนคลับ ถ้าผู้ใดต้องการสนับสนุนก็เข้าไปดู เข้าไปชม เข้าไปให้กำลังใจในรายการ SP Story ได้นะคะ เป็นการสัมภาษณ์ของศิลปินดารา ศิลปินหลาย ๆ ท่านที่อยู่ในวงแพรวพราวแสงทอง แล้วก็สัมภาษณ์แพรวพราวก็มีไปแล้วเนาะ สัมภาษณ์ดาวตลกหรือว่าสัมภาษณ์ใครหลาย ๆ คนในวงแพรวพราวเนี่ย ผู้ใดอยากให้สัมภาษณ์ไผก็สามารถไปรีเควสกับที่แพรวพราวกับซันได้เลยเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เพิ่นสร้างมาให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกันนั่นแหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาข่าวทัวร์ยุโรปของนางเอกมาฝากก่อน มื้อหลังมีเซอร์ไพรส์หยังอีกก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ